ไปเลย
ไม่ต้องมา
เราต้องบอกเขาว่าเราช่วยเขาเราช่วยกัน มาจากทีมน้องก็เหมือนกันปกติเขาจะมีกู้ภัยช่วยแต่เนี่ยกู้ภัยมาช่วยกัน
ลงไปเลยครับลงไปเลยครับเด็กลงไปก่อนครับลงไปก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายนะทุกคนนะลงไปก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวผมช่วยพี่ นี่ก่อน ลงไปครับลงไปก่อนลงไปก่อนครับลงไปก่อน เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาใจเย็นทุกคน ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนู่นไปทางนู้นไปทางนู้นนั่นไปทางนู้นแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นครับ โอ้โหเยอะมากวุ่นวายครับวุ่นวายมากครับทุกคนครับ บอกแล้วก็บอกไม่ฟังด้วยนะครับ บอกไม่ฟังด้วยนะ โอ้โหวุ่นวายจัดเลยอ่ะ เอาเปิดทางเปิดทางเปิดทางครับเปิดทางเปิดทางครับเปิดทางครับ เปิดทางเลยเปิดทางเลย
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะไปรับลูกขอรับลูกชาย
ไปไหน เยอะจัด เอาหลีกทางครับหลีกทางครับทุกคนหลีกทางครับหลีกทางครับ หลีกทางครับหลีกทางหลีกทางให้จานเดินก่อนครับ กันเลยกันคนเลยกันเลยกันคนเลยให้จานเดินเลยให้จานเดินเลย
กันเลย
ตามเลยครับตามเลยครับ
กันเลยกันเลยกันเลย
กันเลยมาตามเลยอาจารย์เลยอาจารย์เลย อาจารย์เลย
อาจารย์ขึ้นไหน
จานทางขวา
ขอทางหน่อยค่ะขอทางให้น้องหน่อยนะคะ แล้วก่อนนะคะ
ใจเย็นทุกคนใจเย็นนะขึ้นรถเลยนะ ขึ้นรถไปใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
แล้วก่อนนะ ก่อนนะทุกคน
ทุกคนอย่าดึงนะทุกคนอย่าดึงนะอย่าดึงน้องนะอย่าดึงน้องนะทุกคนอย่าเบียดดิทุกคน ไปขึ้นไปขึ้นไปเราขึ้นไป โอ้ย
นี่เขาเบียด
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดให้น้องขึ้นรถก่อนให้น้องขึ้นรถก่อน
ตัวเยี่ยม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คือต้องบอกเลยว่าที่นครปฐมนะคะ ไม่มีพี่กู้ภัยไปด้วย ไม่มีบางนานนะคะ แล้วก็ คือกาดก็น้อยนะทุกคนบรรยากาศคือค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แล้วก็ FC ไม่ค่อย